ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของ คุณพี่ FC ผู้ใจบุญนะคะงวดที่ผ่านมานี่ นนทิยาบ่ได้เอามาลงนะคะเพิ่นส่งให้เบิ่งทางไลน์นะคะกับเข้า07ตรงๆนะคะเลขเพิ่นมีบ่เกิน3คู่ถึง4คู่นะคะแล้วก็แยกบนแยกล่างให้นะคะ งวดนี้เป็นงวดวันที่1กรกฎาคม2565นะคะ จะเป็นตัวใดและนนทิยาจะให้ไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับ FC ผู้ใจบุญในงวดวันที่1กรกฎาคม2565นะคะไปชมนำกันเลยค่ะ
ว่าไง
แม่พี่สวัสดีค่ะ
จ้า
นนทิยาโทรมารบกวนไหมเวลานี้
เออไม่หรอก
ได้ยินเสียงเด็กๆเด็กเด็กเล่นกัน เลขที่พี่ส่งให้ดูในไลน์นี้
เหรอ ใช่
มันเป็นบนอย่างเดียวใช่ไหมคะ
บน ล่างมันมี 9มี0
ล่างมี9มี0
อืม บนมี8
บนมี8บนมี8วิ่งถ้าใครจะวิ่งนี่วิ่ง8ตัวเดียวใช่ไหมคะ
ใช่งวดที่แล้วได้7แต่ไม่ได้ให้กูมันไม่เข้างวดก่อนมันไม่เข้าก็เลย ไม่ให้ก็เลยงวดที่แล้วดันมาเข้า2ตัวเลยได้
อ๋อ เข้า 07 ตรงๆเข้า07ตรงๆแต่งวดนี้ถ้าใคร
0กับ7 เข้าแม่คู่เลย เอองวด นี้ก็ได้ 1งวดนี้ก็ได้1กับ8ข้างบนอ่ะแต่
จะ
โดยมากมันจะมาตัวหนึ่ง
1 กับ
งวดที่แล้วเข้า2ตัวเลย0กับ7ตรงตรงเลย
ได้1กับ8
อืม
1 1นี่ตัวรองใช่ไหมคะ
ใช่ วันนี้ได้1กับ8แต่8มันมาคู่1มันมาตัวเดียว
แสดงว่ามั่นใจ8 8บนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่โอ้เอ็มบีเยียบ
ถ้าจับคู่นี้
ฮะ
จับคู่นี้พี่ให้นนทิยาลงตาม
อย่าเพิ่งยายกำลังคุยธุระ
วันนี้แม่ใช่ไหม
อะไรนะ
ค่ะ
แม่ใช่ไหม
ถ้าจับคู่นี้ตามลงตามที่พี่ส่งให้เลยใช่ไหมคะ
ใช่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 
แม่
แต่ที่จริงมันเยอะแต่ว่าไม่อยากให้มันมี48ด้วยมันเยอะเลยไม่ได้ลง
มัน มันมีอะไรนะ
มันมี48 84
ไม่ในนั้นมันไม่มีไม่ใช่เหรอพี่ทวนใหม่สิว่าพี่
ไม่มีไม่ได้ลงไม่ได้ให้
ให้ตัวไหนมั่งนะทวนหน่อย เพราะว่าหนูมันอยู่อีกเครื่องหนึ่งไลน์นะไม่ได้ดูอันนี้จะ
มันมี59 69 6เข้าอันนี้มันจะมาล่างแน่นอนชัวร์เลย69อ่ะ
59 69
ใช่มันต้องมาล่าง
แล้วก็อะไรอีกนะ
แล้วก็68
68
03
03มีสี่คู่นี้เป็นบนใช่ไหมคะ
จ้า
แล้วล่างพี่ไม่ได้ให้ใช่ไหม
ไม่ได้แลกให้จับเอาแต่ว่าที่บอกอ่ะมี59กับ69อ่ะ
อ๋อข้างล่างมี59กับ69
เด่น ใช่
59กับ69เสียดายนะงวดที่แล้วนนทิยาไม่ได้เอามาลงมี07ตรงๆ
เนอะ
แต่ละงวดนี้
งวดก่อน
ไม่เกิน4 คู่
ได้บนได้ล่างเลยแต่ไม่ได้ให้หมดนะงวดที่แล้วเราไม่จับเองที่หลังอีกได้92ตรงๆเลย
อ๋อ92ก็มา ข้างบนนี้มี 59
งวดที่แล้วไงถูกบนถูกล่าง
ค่ะ ดีใจด้วยนะคะ มี59 69 68 03พี่เน้นตัวไหนคะ
เน้น69กับ59
เน้น69กับ59
ตัวอื่นก็ซื้อน้อยๆเน้นล่างนะ69 59เน้นล่าง
อ๋อเน้นล่าง อ้าวนนทิยากลับไปเขียนเน้นบน
เน้นล่าง
69 59นี่เน้นล่าง แล้วข้างบนเน้นตัวไหนคะ
เน้น68
ข้างบนเน้น
68กับ48 18ประมาณนี้แหละ08
68 48 08เน้นบน
เน้นบน
แสดงว่า69 59นี้เอาไปลงข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่ลงข้างล่าง
แสดงนนทิยาเขียน
จะแยกมาเลยเหมือนงวดที่แล้วก็แยกมาเลยเข้าบนตรงเป๊ะเข้าล่างตรงเป๊ะ
เขียนผิด แสดงว่านนทิยาเขียนผิดแสดงว่าเลขพี่ข้างบนมี03 48 08 68ใช่ไหมคะ
ใช่
ข้างล่างนี้มีแค่2คู่59กับ69
ใช่ตัวชอบสองตัวนั่นแหละ
ให้เน้นเท่ากันน้ำหนักเท่ากัน แล้วพี่จัดลอตเตอรี่ไว้เยอะหรือยังงวดนี้
ไม่เคยซื้อลอตเตอรี่ <laughs> ซื้อไม่ถูกซื้อแต่ใต้ดิน
อ้าว ไปช่วยแต่เอกชนไม่ช่วยรัฐบาลใช่ไหม
ไม่หรอกมันเปลืองงบเอาไว้ให้หลานกินดีกว่า
อ๋อทั้งหมดทั้งมวลนี้ให้ไปกลับบนล่างด้วยใช่ไหม ให้ไปกลับใช่ไหมเนี่ย
ไม่นี่แยกไว้เลยซื้อแค่สองหางแหละข้างล่าง
อ๋อซื้อแยกบนแยกล่างแต่ตรงๆไม่ต้องกลับใช่ไหมคะ
ใช่
ล่างเป็นล่าง
คือเราซื้อตรงแต่กลับนิดนึงอะไรเงี้ยกลับเผื่อ
อ๋อ อ๋อกลับเพื่อ
อย่างเราซื้อ100เราก็กลับแค่20 บาทอะไรเงี้ย
แต่แยกบนแยกล่างให้แล้วก็จะเขียนแต่ว่ากลับด้วย
แยกบนแยกล่างแล้ว
เขียนว่ากลับด้วยเฉยๆแต่ล่างก็คือล่างบนก็คือบนข้างบนนี่จะมี
ใช่ใช่แล้วแต่ใครจะเอาไปซื้อ
บนจะมี 3 ค่ะบนมี 3 4 คู่
แต่เราก็จะซื้อแค่สองทางนั่นแหละข้างล่างนะ
59 69
โอ้ยเมื่อคืนฝันว่าปลิง
แล้วพี่ตีว่าอะไร
ไม่รู้ในนั้นมันไม่ให้08อ่ะในนั่นนั้นสื่อทำนายฝันอะ
ไม่ใช่ 48เหรอ
08 8ฮะ
ไม่ใช่48เหรอ
ไม่รู้อ่ะ สิเห็นลูกสาวมันส่งมาให้บอกมันมีเลข08มันกัดจนแบบเลือดตรงกับไอ้ตัว
อืม
ไปฝันนะเพิ่งมาฝันมันจะมี4ว่า48ป่ะวะ
พี่ คุณพี่นนทิยาตั้งกล้องอยู่อันนี้จับเฉยๆเนาะ
เออมันกัดเลยแหละมันกัดจนดูดเลือดเลยอ่ะ
อืมปิง
เลือดแล้วแบบว่าตรงกับตัวปลิงเลยอ่ะ
อ๋อเขากิน
จนตื่นอ่ะ
เขาดูดเลือดจนตัวเขาตุงเลย
ใช่ไม่เคยฝันอย่างนี้สักทีบอกอุ้ยอะไรฝันอย่างนี้ว่าไม่เคยฝันนะ
ถ้าฝันว่าปิงมาเกาะตัวเขาบอกว่าจะมีโชคนะตามตำรา
แต่ถ้าฝันว่ามีคนตะโกนบอกเลขแม่นมาก
วันนี้มีคนตะโกนหรือยัง
ไม่มีเลยมีงวดนั้นอ่ะ35อย่าลืมนะ35ว่างั้น
<laughs> งวดนี้ยังไม่มีใครมาตะโกนมีแต่ฝันว่าปิงมาเกาะ
ไม่มีถ้าฝันนะมีคนตะโกนบอกอะซื้อตามแม่นมาก
อืม
ไอ้เบาเทายังได้เลยตอนนั้นอะ
อ๋อจะมีแต่ ฝันว่าปิงมาเกาะใช่ไหม
แต่มันนานจะมีสักปีปีนึงจะมีสักสองครั้งอะไร
อ๋อนานๆจะมาตะโกนบอกที
นานๆจะตะโกนตอนไปกรุงเทพก็มีเจ้าที่หรือเปล่าไม่รู้มาตะโกนบอก อย่าลืมซื้อนะ88
อืม
บอกก่อนหวยออกตั้ง10 วันใครจะคิดว่ามันจะออกเราก็ซื้อ80 บาทเองเสือกออกสิ
งวดนี้ไม่มีใครมาบอกแต่ฝันแต่ว่าปิงมาเกาะใช่ไหมคะ
เออแต่แม่หวยมีแต่หวยทำเองล็อกเอง
ทำเองซื้อเองใช่ไหมคะ
เออทำเองซื้อเองไม่ได้ให้ใคร
เสียดายงวดที่แล้วนนทิยาไม่ได้ลงเพราะว่าคุณพี่ส่งให้ดูทางไลน์ก็เข้า07ตรงๆ
ตรงๆเลยอ่ะ
ค่ะงวดนี้ก็ขออวยพรให้พี่โชคดีนะคะ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะบ่แม่นพี่น้อง FC ก็สิได้ยินนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับคุณพี่ FC ผู้ใจบุญนะคะที่เพิ่นส่งแนวทางมาให้นะคะ เพิ่นแยกบนแยกล่างให้นะคะข้างบนเพิ่นให้เลขวิ่งเลขแลนมีเลข8กับ1นะคะ เน้นที่เลข8ที่นนทิยาวงไว้นะคะเลข2ตัวเพิ่นจะให้03 48 08 68นะคะตัวเน้นก็จะมี48 08กับ68นะคะ ข้างล่างเพิ่นก็ให้มาแค่2คู่หา9กับ69นะคะเน้นทั้ง2ตัวนะคะข้างล่างนะคะแยกบนแยกล่างให้ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ เพิ่นบอกว่าเลข2ตัวก็ กลับนิดหน่อยนะคะแต่ว่าแยกบนแยกล่างนะคะเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็จะขอยุติเลข สูตรคำนวณของ คุณพี่ FC ผู้ใจบุญนะคะไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ